เอ่อ สวัสดีครับทุกทุกคนยินดีต้อนรับผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ยินดีต้อนรับกลับมา กับช่องที่ไร้คนดูนะ ก็เริ่มแล้วนะ เจ้าตัวนี้น้องหมา น้องหมามันจะล่า skeleton เองอัตโนมัติ น่าจะเกะด้วยมั้งอีกอย่างหนึ่ง เราสามารถรับเลี้ยงมันได้โดยการใช้กระดูก ใส่มันมันใช้ประมาณหนึ่งถึงห้าอันนะ ถ้าโชคไม่ดีก็เกินห้า แต่ถ้าเราเผลอไปตีมันตอน ตีมันตอนเราไม่ได้เลี้ยงมันจะกัดเรา ถึงจะเลี้ยงมันก็จะกัดดี แต่ถ้าเกิดเราไปตีมันตอนอยู่ในหมู่มันจะกัดเราทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังไว้ ผึ้ง พยายามอย่าไปตีรังมันเพราะเราไม่ได้ทำอะไรกับมันอยู่แล้วนะ ปล่อยไป มันจะถ้ามันแทงเรา มันจะทำให้เราติดพิษ พิษค่อนข้างจะรุนแรงเลยสำหรับคนต้นเกม เพราะฉะนั้นต้องระวังไว้ อย่าไปกวนมันหลาย Iron Golem อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมอนที่เป็นมอนดีคอยปกป้องชาวบ้านไว้นะ แต่มันมี player ส่วนใหญ่ ไปตีมันระวังบล็อกที่สามบล็อกแล้วก็รอดละ แต่ก็ต้องระวังไว้อย่าไปเผลอตีตีชาวบ้านขาดกัน แพะ ไม่โหดแต่ก็ต้องระวัง แพะตัวนี้มี skill พุ่งชนอยู่ ถ้าเกิดมันชนคนตกเหวนี่ก็น่ากลัวใช้เล่นเลยแหละ แมงมุม แมงมุมธรรมดานี่เกิดทั่วไปไม่ได้มีอะไรมาก ก็ไม่โหดไป แมงมุม potion ไอ้นี่ขี้เกียจเลย ตอนตีทุกครั้งเราจะติดพิษเว้ย เราจะเจอได้ในถ้ำนะส่วนใหญ่ ต้องระวังไว้ เพราะฉะนั้นขอจบคลิปนี้นี่แหละบิด